รื่องราวของเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเป็นช้างป่าละอูครับ
เป็นภาพที่ต้องบอกว่าดูแล้วก็เอาใจช่วยตามจริงๆเลยนะคะโดยช้างทั้งสองตัวนั้นเป็นช้างป่าซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทยสามารถที่จะเก็บภาพได้ในขณะที่ทั้งสองนั้นกำลังพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อน้ำค่ะ
ครับ
เออเอาดันตัวดันตัว เอาไปแล้วไปแล้วเร็วเร็ว
ภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นภาพของช้างป่าที่พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อน้ำอยู่กลางไร่ของชาวบ้านห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะหลังจากที่ลงไปกินน้ำนะคะแล้วก็เล่นน้ำแต่ว่าไม่สามารถขึ้นมาเองได้หลังติดอยู่ในบ่อน้ำดังกล่าวตั้งแต่กลางดึกของวันที่ห้าที่ผ่านมามีช้างตัวใหญ่สองตัวตะกายขึ้นฝั่งไปได้นะคะแต่ว่าช้างตัวเล็กสองตัวนี้ไม่สามารถตะกายขึ้นได้ค่ะเนื่องจากว่าบ่อน้ำค่อนข้างจะชันแม้ว่าช้างทั้งคู่จะพยายามช่วยกันดันขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถแบ็คโฮขุดเพื่อเปิดทางช้างทั้งสองตัวก็สามารถตะกายขึ้นมาจากบ่อน้ำได้เองแล้วก็เดินกลับเข้าป่าไปได้ในที่สุดนะคะรวมเวลาทั้งหมดที่ติดอยู่ในบ่อแห่งนี้ก็ร่วมหกชั่วโมงค่ะท่ามกลางความโล่งใจแล้วก็ดีใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่สามารถช่วยได้ค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย เลยเลย เอาไป ไปเลยไปเลย
เฮ้ยรีบมารอกูด้วยรอกูด้วย
รอน้องด้วยรอน้องด้วยไปไหนเอ้า เอ้ไป ไป
โอ้โหลุ้นกัน
<laughs> ใช่ค่ะเอาใจช่วยกัน
<laughs> ใช่ครับ